ท่านอนยิง ท่าลุกพักเข่าหน้า ท่าโยกขา และกบกระโดดยิงนะคะอันนี้เป็นหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้นะคะสามารถลั่นไกปิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามได้ทุกท่านะคะ และลดเป้าหมายในการโดนโจมตีจากฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนท่าที่สองนะคะ หนึ่งชุดด้านหลังนะคะประกอบไปด้วย ยืนยิงตรงหน้าพักเข่าสไลด์หลัง ลุกพักเข่า หลังโยกซ้ายกบกระโดดนะคะเพื่อเปลี่ยนทิศทางจากทิศทางหนึ่งไปยังอีกทิศทางหนึ่งนะคะไม่ให้ข้าศึกสามารถจับทิศทางในการเคลื่อนที่ของเจ้าหน้าที่ได้ สำหรับท่ายิงฉับพลันในวันนี้นะคะก็ ถูกนำมา จากการใช้อาวุธในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ จนตกผลึกออกมาเป็นวิชาการยิงปืนแบบฉับพลัน นะคะซึ่งความหมายของคำว่าฉับพลันนั้น ก็คือการสามารถใช้อาวุธตอบโต้ฝ่ายข้าศึกได้อย่างทันท่วงทีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นผลสำเร็จของการฝึกและการสาธิตในครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าผู้ปฏิบัติไม่มีร่างกายที่แข็งแรง และสมบูรณ์มากพอนะคะ
เยี่ยม อาวุธ เร็ว เร็วความรบประธานในพิธีตรงหน้าระวัง ยากด ยกอก อัพ เรียบอาวุธ ซ้ายอัน
เสียงปรบมือดังๆให้กับชุดการแสดงยิงปืน